ราศีเมษ ดาวเสาร์ถอยหลังวิปริต ส่งแรงสั่นสะเทือนในด้านใด สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของดาวเสาร์ที่กำลังจะโคจรถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีกุมอีกครั้งแล้วนะคะ ซึ่งทางเรามองว่าน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ๆ จะเป็นจุดพลิกชะตาครั้งสำคัญของชาวลัคนาราศีเมษจะสำหรับดาวเสาร์นั้นนะคะ จะโคจรตอนพักองศา โดยจะถอยหลังอยู่ในราศีมีนก่อน คือช่วงตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 23 สิงหาคม จากนั้นก็จะเข้าไปถอยหลังอยู่ในราศีกุมนะคะ ในช่วงวันที่ 24 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2568 ก่อนที่จะกลับมาโคจรเดินหน้าได้อีกครั้ง รวมเป็นระยะเวลาประมาณ 125 วันค่ะ ที่ดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ดาวเสาร์ก็เป็นดวงดาวที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการงาน การประกอบ สัมมาอาชีพ หน้าที่ความรับผิดชอบของเจ้าชะตา และก็นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ดาวเสาร์ก็ไปโคจรเคลื่อนอยู่ในตำแหน่งวินาศ ตรงนี้นี่แหละค่ะ จะส่งผลกระทบทำให้ชาวเมษก่อนหน้านี้ คุณมักจะมีปัญหาในเรื่องของการงาน ตำแหน่งหน้าที่ธุรกิจการค้า และดาวเสาร์นั้นก็จะส่งผลในเรื่องของความเครียด ความวิตกกังวลใจ ความคิดมาก คิดเยอะ เรียกว่าหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ ชาวเมษโดยส่วนใหญ่จะรู้สึกถึงความไม่มั่นคง รู้สึกท้อถอย หมดกำลังใจในเรื่องของการงาน เอาละค่ะ ชาวเมษคะ ทางเราจะต้องขอบอกก่อนนะคะว่า ตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคม ไปจนถึงประมาณเดือนสิงหาคมนั้น ดาวเสาร์จะถอยหลังอยู่ในวินาศค่ะ ดังนั้นตรงนี้มันมีดีมีเสียนะคะ ข้อดีก็คือสิ่งที่คุณกำลังกังวลใจนะคะกำลังคิดหนักอยู่ในช่วงนี้ เช่นความกังวลในเรื่องของการตกงาน สภาพการงานที่งอนแง่น หรือว่าการทำมาค้าขายที่ซบเซา สิ่งเหล่านี้จะถูกยืดเวลาออกไป เรียกว่าสิ่งที่คุณกำลังกลัวกำลังกังวลใจอยู่ มันจะไม่มา หรือว่าเกิดขึ้นได้น้อยมากนะคะ ในช่วงปีนี้ ดังนั้นใครที่เครียดคิดมากคิดเยอะอยู่ ทางเราขอให้คุณจงเบาสบายใจได้ เพราะว่าดาวเสาร์นั้นกำลังจะโคจรย้ายกลับเข้าไปอยู่ในตำแหน่งลาภะโชคลาภความสำเร็จอีกครั้ง และเมื่อคุณประคับประคองอดทนนะคะ พาตัวเองผ่านพ้นช่วงเดือนสิงหาคม ปี 2568 นี้ไปได้ สิ่งใดที่เคยติดขัดนะคะ ก็จะคลี่คลาย การงานที่เคยวินาศเสียหาย ก็จะกลับมาเข้าที่เข้าทาง จะมีความสำเร็จขึ้นอีกครั้ง คนที่ค้าขาย คนที่ทำธุรกิจที่ซบเซาอยู่ ก็นับว่าเป็นโอกาสที่คุณจะได้เห็นแสงสว่าง เห็นโอกาสในการทำงาน การสร้างอาชีพ แต่ว่าในข้อเสียก็คือนะคะ ในช่วงปลายเดือนนี้คือเดือนกรกฎาคมนั้น ดาวอังคาร ดาวประจำตัวของคุณจะเคลื่อนตัวเข้าไปอยู่ในราศีกัน จะมีมาตรฐานเป็นมหาจักร เกรงกับดาวเสาร์ดาวคู่ศัตรู ซึ่งก็นับว่าจะเป็นจุดที่ชาวเมษทั้งหลาย จะต้องอดทนต่อสู้ฝ่าฟันกับปัญหาและอุปสรรค บางครั้งบางทีศัตรูเก่าๆจะกลับมามีบทบาทนะคะ ดังนั้นคุณนะต้องอดทน จะต้องเตรียมตัวพร้อมรับตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกหักหลัง ถูกแทงข้างหลัง จากคู่แข่งขันทางธุรกิจ บางคนก็อาจจะถูกวางยาในที่ทำงาน อาจจะถูกนินทาใส่ร้ายจากเพื่อนร่วมงานนะคะ บางท่านนะคะก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคดีความ การขึ้นโรงขึ้นศาลต่างๆ อย่างไรก็ตามค่ะ ชาวเมษในวันที่ 24 สิงหาคม ปี 2568 นะคะ อีกไม่นานในที่สุด ดาวเสาร์จะโคจรเคลื่อนเข้าสู่ภพราพะอีกครั้ง ถึงแม้ว่าดวงดาวจะถอยหลัง แต่ทางเราก็มองว่าจะยังประโยชน์ให้คุณนะคะ เรียกว่าจะทำให้คุณนะคะ จะมีโชคมีลาภทางด้านการงานเข้ามาทดแทน ความวินาศเสียหาย และก็ในช่วงเดือนกันยายน ตุลาคมปี 2568 จังหวะเวลาที่คุณนะคะจะได้สะสางเรื่องเก่าๆที่ค้างคาใจให้หมดไปนะคะ เหมาะกับการที่จะกลับไปปรับปรุง หรือโครงสร้างเก่าๆ และก็ปรับเปลี่ยนระเบียบความคิดเดิมๆซะนะคะ ใครที่อยากจะลาออกจากงาน จะย้ายงาน เปลี่ยนงาน เปลี่ยนอาชีพ กันยายน ตุลาคมนะคะ 2 เดือนนี้เป็นโอกาสที่ดีในการคิดทบทวน วางแผนและลงมือทำค่ะ เพราะเมื่อดาวเสาร์กลับมาโคจรเดินหน้าได้อีกครั้ง ในเดือนพฤศจิกายน ถือว่าจะเป็นโอกาสที่ชีวิตของคุณจะได้ปรับเปลี่ยนกลับไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ดาวเสาร์จะไปโคจรร่วมกับดาวพระราหู ดาวคู่มิตรใหญ่ ได้เกณฑ์สำคัญที่เรียกว่า โชคเทวฤทธิ์เสาร์ถึงราหูท่านว่าไว้ จะบังเกิดโชคใหญ่ในชะตาดังประสงค์ โดยเฉพาะในช่วงที่ดวงดาวโคจรเดินหน้าได้นะคะ นับจากวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2568 ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2569 จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีเมษนี่แหละค่ะ จะโดดเด่นดวงดีที่สุดในรอบ 18 ปี ดวงชะตาจะพลิกฟื้นอีกครั้ง การเงินจะเฟื่องฟู โชคลาภพรใดๆที่ขอเอาไว้ จะสมหวัง เมื่อดาวคู่มิตรใหญ่โคจรร่วมราศีเดียวกัน ในภพที่ 11 นั้น ก็ย่อมหมายถึงเจ้าชะตา มีโอกาส มีเกณฑ์จะได้โชคใหญ่ จะมีทรัพย์สินเงินทอง ลงทุนก็จะได้กำไร และยังมีโอกาสจะร่ำรวยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง จะเป็นโอกาสที่ดีของคุณเกี่ยวกับอาชีพ การงาน การค้า การลงทุน และสิ่งใดที่คุณมุ่งมั่นอดทนตั้งใจสร้างนั้น จะก่อให้เกิดลาภผล จะมีความสำเร็จนะคะ ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย กิจการก็จะพลิกฟื้น จะกลับมามั่งคั่งนะคะ หรือกำลังจะได้ขยับขยายใหญ่โตกว่าเดิม ถ้าหากคุณนั้นทำงานประจำรับราชการใดๆ ก็จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือสามารถที่จะสอบบรรจุได้ อย่างที่คุณหวังนะคะ เอาล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะต้องไปเจอกับเรื่องที่มันยาก จะต้องเจอกับบททดสอบใดๆนะคะ ชาวเมษก็จะสามารถเอาชนะอุปสรรค จะพิชิตศัตรูได้ สิ่งที่หวังจะเป็นดังหวังกันสักทีนะคะ อย่างไรก็ตาม อย่าลืมว่าดาวเสาร์เป็นดาวตัวแทนของความเหนื่อย ความอดทน นั่นก็แปลว่าคุณเองจะต้องผ่านความหนักแน่น และหนักหน่วงเสียก่อนนะคะ จึงจะได้รับผลสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นใครที่ไม่อดทน ไม่ขยัน ไม่สู้ คุณก็ย่อมจะเสียโอกาสที่กำลังจะได้สร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับตัวเองนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ทางเราขอยกคำประพันธ์ของท่านหลวง วิสาดรุณกร ที่กล่าวถึงดาวเสาร์เอาไว้นะคะว่า พระเสาร์เป็น 11 ลาภคืนคง รณรงค์ก็มีชัย แปลว่าสำหรับท่านใดที่สูญเสียเงินทอง หรือว่าพลาดโอกาสความร่ำรวยมาในช่วงก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะถูกหลอกถูกโกง ลงทุนแล้วขาดทุน บางท่านเสียงาน เสียตำแหน่งไป ในช่วงที่ดาวเสาร์จ่อเข้าวินาศ การถอยหลังอีกครั้งของดาวเสาร์ในรอบนี้ จึงเป็นโอกาสครั้งใหม่ ทำให้ที่ได้คุณได้สูญเสียหรือว่าพลาดโอกาสไป สิ่งเหล่านั้นกำลังจะกลับมาเป็นของคุณกันอีกครั้ง ใครที่กำลังทุกข์กำลังท้อกำลังเหนื่อย ทางเราก็ขอให้คุณจงอดทนนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งคิดการใหญ่ อะไรที่มันยากก็อย่าเพิ่งฝืน เพราะจังหวะที่ดาวการงานของคุณโคจรถอยหลังนะคะ จะทำให้สิ่งที่คุณตั้งใจ มันจะช้า มันจะไม่ได้ก้าวหน้าแบบทันทีทันใด และเมื่อผ่านเดือนสิงหาคมไปแล้วค่ะ เมื่อดาวเสาร์โคจรกลับเข้าสู่ราศีกุม จะได้แรงหนุนจากดาวพระราหู ดาวคู่มิตรใหญ่ ถึงตอนนั้นเรียกว่าชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษจะมีแรงผลักดันที่มากขึ้น จะมีคนเมตตาช่วยเหลือให้การสนับสนุนคุณ และนับจากกลางเดือนพฤศจิกายนปีนี้เป็นต้นไป จะเป็นช่วงที่ดวงโชคลาภจะโดดเด่นที่สุดในรอบ 18 ปี จะบังเกิดโชคเทวฤทธิ์ให้คุณจะได้รับโชคใหญ่ โอกาสใหญ่ๆ เรียกว่าคุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวราบผลที่คุณควรจะได้กันอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพาน ในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลันเทอญ สาธุ